สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาอัปเดตนะครับวันที่ 11 มกราคมปี 67 นะครับโดยสทป.นะครับหรือ TI เนี่ยได้บอกว่าประเทศไทยนะครับกำลังมีโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้การวิจัยเรื่องการผลิตต้นแบบกระสุนปืนเล็กชนิดพิเศษนะครับขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตรนะครับเป็นแบบเจาะเกราะนะครับโดยพันเอกพิเศษต่อศักดิ์สุพรรณวณิชนะครับประจำสพทบหรือกรมสรรพาวุธทหารบกนั่นเองนะครับ โดยจุดเด่นในการพัฒนาครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการพัฒนานะครับต่อยอดและอาจจะผลิตโดยประเทศไทยของเราเองนั่นเองนะครับ จุดเด่นที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายประเทศใน NATO เนี่ยนะครับยังใช้กระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตรอยู่นะครับและประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับกำลังจะ ทำการวิจัยนะครับและได้รับเทคโนโลยีถ่ายทอดออกมาเพื่อผลิตกระสุนแบบเจาะเกราะนะครับหลักๆก็คือน่าจะเอามาใช้เองนะครับและหากใช้ได้ดีเนี่ยเราอาจจะต่อยอดนะครับส่งออกเป็นการหารายได้ได้นั่นเองนะครับ เพราะอะไรข่าวนี้ถึงเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับว่ากระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตรเนี่ยมันเป็นขนาดมาตรฐาน NATO นะครับซึ่ง NATO เนี่ยใช้ในอาวุธหลายรุ่นนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับใช้ในอาวุธหลายรุ่นมากๆนะครับ มีตั้งแต่ Steyr Arc นะครับปืนที่นิยมหน่อยนะครับ FN นะฮะ SCAR นะครับอีกหลายรุ่นนะครับปืนโค้นะครับ ปืนโค้นะครับแม้แต่ <laughs> นอรินโคนะครับที่เป็นคล้ายๆ M16 เวอร์ชันจีนเนี่ยก็มีข่าวลือว่าใช้กระสุนขนาดมาตรฐานของ NATO เหมือนกันนะครับแต่เป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้เป็นทางการเท่าไหร่นะฮะ รวมไปถึงอาวุธปืนอีกหลายๆประเทศนะครับหลายๆรุ่น FAMAS อะไรอย่างเงี้ยครับ HK อย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับสมมุติถ้าเราผลิตได้แล้วเราส่งออกไปได้จริงๆอย่างเงี้ยผมว่าเราสามารถสร้างกำไรให้กับประเทศได้มหาศาลเลยทีเดียวเพราะว่ามีหลายประเทศทั่วโลกนะครับใช้ปืนที่ใช้กระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตรอยู่นั่นเองนะครับ